สวัสดีครับ คุยไปเรื่อยจักรวาลวันพีซ EP นี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องของราชาฮาราลกับตราประทับของอิม เป็นบทวิเคราะห์จากวันพีซตอนที่ 1168 และต่อไป 69 นะครับ ใน EP นี้เราจะมาพูดถึงเหตุการณ์ในวันพีซกันนะครับ เป็นเหตุการณ์เมื่อ 14 ปีก่อนของเหตุการณ์ปัจจุบันนะฮะ ซึ่งเป็นปีเดียวกันกับจุดเริ่มต้นของ flashback นี้ หลังจากที่แชงส์ได้ดำรงตำแหน่งเป็นคมดาบเทวะมาแล้ว 1 ปีเนี่ย เขาก็หายตัวไปอย่างลึกลับนะครับ พอดีกับช่วงเวลาที่ก่อนที่เขาจะได้เลื่อนขั้นเป็นภาคีอัศวินเทพ ซึ่งดูเหมือนว่าแชงส์รู้ดีนะครับว่าถ้ารับข้อเสนอนั้นไปเนี่ยก็จะไม่สามารถถอนตัวได้อีกต่อไปนะครับ จึงเลือกที่จะไม่อัพพลังของตราสัญลักษณ์นี้นะครับ และตอนนี้ข้อเสนอการเลื่อนขั้นนั้นก็เลยตกมาที่ฮาราลแทนนะฮะ ประเด็นนี้บ่งบอกว่าการเป็นภาคีอัศวินเทพอาจจะมีลำดับขั้นนะครับ และตำแหน่งว่างเนี่ยสามารถเกิดขึ้นได้ ซึ่งอาจจะมาจากการที่พวกภาคีอัศวินเทพเนี่ยไม่ได้เป็นอมตะตลอดกาลแม้จะมีชีวิตยืนยาวก็ตามนะฮะ ตอนนี้ในส่วนของ5ผู้เฒ่าครับหรือโกโรเซเนาะได้พาราชาฮาราลไปยังอิมนะครับไปหาท่านอิมนะซึ่งพวกเขาเรียกว่าผู้ยิ่งใหญ่นะครับเป็นภาษาญี่ปุ่นว่าองไตนะครับเช่นเดียวกับที่พวกภาคีอัศวินเทพเรียกกันนะโดยอิมอยู่เหนือสุดของบัลลังก์ที่ว่างเปล่านะฮะสูงเสียจนแม้กระทั่งฮาราวที่เป็นคนยักษ์แท้ๆเนี่ยยังต้องเงยหน้ามองเลยนะครับ ในที่สุดเครื่องหมายของฮาราวก็ได้ถูกอัปเกรดนะครับจากพันธสัญญาทะเลตื้นนะฮะกลายเป็นพันธสัญญาทะเลลึกนะครับเช่นเดียวกับที่ภาคีอัศวินเทพมีนะฮะโดยตัวของสัญลักษณ์เนี่ยมีการเติมเขาคู่หนึ่งไว้ด้านบนของสัญลักษณ์เดิมนะครับสัญลักษณ์แบบปกติที่เคยปรากฏตามที่ต่างๆเช่นเหนือซุ้มประตูห้องแช่แข็งในมาริจัวสและในภาพลักษณะศาสนาที่กระจายอยู่ทั่วเรื่องนะฮะเราเคยเห็นลักษณะนี้บนแขนของแชงส์มาแล้วนะครับแต่ในเวอร์ชั่นของแชงส์เนี่ยไม่มีเขาคู่นั้นเพราะว่าของแชงส์เนี่ยยังเป็นคมดาบเทวะอยู่นะเป็นพันธสัญญาทะเลตื้นอยู่ไม่ใช่เป็นของเหมือนของภาคีอัศวินเทพนะครับที่เป็นพันธสัญญาทะเลลึกนั่นเองอย่างที่ฮาราวเพิ่งได้รับไปนะครับ ตอนนี้เราจึงยืนยันได้ว่าเขาที่เพิ่มเข้ามาคือส่วนหนึ่งของการอัปเกรดนะฮะเป็นภาคีอัศวินเทพและทำให้น่าสงสัยว่าสัญลักษณ์พันธสัญญาห้วงสมุทรของโกโรเซหรือว่าห้าผู้เฒ่าเนี่ยแบบสมบูรณ์แบบจะมีรูปร่างหน้าตาเป็นยังไงนะครับเพราะองค์ประกอบเนี้ยคล้ายๆกับวงแหวนเวทมนต์ปีศาจหรือ Abyss นะที่มีการเพิ่มรายละเอียดเข้าไปก็จะเปลี่ยนคุณสมบัติของมันนะฮะ ด้วยการอัปเกรดนี้เนี่ยฮาราวจึงได้รับพลังอันแข็งแกร่งขึ้นและได้รับความเป็นอมตะในที่สุดนะครับและทำการผนึกพันธะกับอิมโดยการสร้างวงแหวน Abyss ที่เอลบัฟนะครับซึ่งกลายเป็นเส้นทางให้กุนโกะและแชมร็อกเนี่ยสามารถเดินทางไปยังเกาะเอลบัฟในยุคปัจจุบันได้นั่นเองนะครับ ต่อมาพวกเขาสร้างวงแหวน Abyss แห่งใหม่ขึ้นบนกิ่งไม้นะหลังจากที่พวกภาคีอัศวินเทพเข้าไปที่นั่นแล้วนะและสามารถอัญเชิญซอมเมอร์กับคิลลิงแฮมมาได้นั่นเองนะเป็นเหมือนตอนปัจจุบันนี้นะครับซึ่งหมายความว่าผู้ที่มีพลังของการสร้างวงแหวน Abyss เนี่ยจะสามารถเรียกตัวภาคีอัศวินเทพหรือแม้กระทั่งโกโรเซหรือว่า5ผู้เฒ่ามาได้นะแต่มีเงื่อนไขว่าจะต้องมีอย่างน้อย1คนอยู่ตรงนั้นเพื่อสร้างวงแหวนเวทนั่นเองนะครับนี่จึงเป็นเหตุผลที่ว่าแซตเทิลจึงต้องเดินทางไปยังเอ็กเฮดด้วยตนเองนั่นเองนะครับในภาคที่แล้วนะ โชคร้ายที่การอัปเกรดแผนสมาชิกของฮาราวเนี้ยทำให้เขาตกอยู่ภายใต้การควบคุมของอิมนั่นเองนะซึ่งเราเคยเห็นรูปแบบเดียวกันนี้มาก่อนแล้วกับกุนโกะที่สูญเสียความทรงจำเกี่ยวกับบรูคไปนะครับหลังจากนั้นก็ได้ฟื้นความทรงจำกลับมาเพียงครู่เดียวและสุดท้ายก็ถูกอิมกดทับอีกครั้งหนึ่ง แต่ที่น่าสนใจคือกุนโกะเหมือนจะจงรักภักดีต่ออิมอยู่แล้วนะครับแม้ในช่วงที่เธอยังเป็นเพียงคมดาบเทวะจึงทำให้น่าสงสัยว่าเธออาจจะเป็นกรณีพิเศษหรือไม่ก็ถูกล้างสมองนะครับด้วยวิธีที่แตกต่างจากคนอื่น อีกข้อสังเกตหนึ่งคือการควบคุมโดยตรงของอิมเนี่ยอาจจะสงวนไว้เฉพาะกับระดับ5ผู้เฒ่าเท่านั้นหรือเปล่าและกุนโกะอาจจะเป็นข้อยกเว้นเดียวเพราะในกรณีของฮาราวที่เห็นได้ชัดว่าถูกอิมควบคุมเนี่ยแต่ก็ไม่ได้เป็นการควบคุมแบบเต็มรูปแบบเหมือนที่เราเคยเห็นผู้ที่ถูกครอบงำเหมือนตอนที่เซตเทิลถูกควบคุมหรือแม้กระทั่งตอนที่กุนโกะถูกควบคุมนั่นเองนะครับ เมื่อไม่สามารถต้านทานการถูกควบคุมได้เนี่ยฮาราวจึงพยายามเสียสละตนเองเพื่อไม่ให้อิมสามารถยึดครองเอลบัฟและทำตามใจตนเองได้นะครับซึ่งตรงนี้อาจจะเป็นสิ่งที่ซอมเมอร์สและอิมเคยพูดถึงว่าเป็นความผิดพลาดครั้งใหญ่ของราชาฮาราวนะครับ เหตุการณ์นี้เริ่มอธิบายได้แล้วครับว่าทำไมฮาราวจึงสั่งทหารให้โจมตีตนเองนะครับและพยายามให้พวกเขาสังหารตนซึ่งอาจจะเชื่อมโยงกับเหตุผลที่โลกิสังหารพ่อของเขานั่นเองนะครับเพราะว่าโลกิเนี่ยเป็นคนเดียวที่สามารถทำลายความเป็นอมตะของฮาราวได้ในตอนนั้นนะที่ฮาราวคิดนะครับและไม่มีใครคนอื่นสามารถทำได้แม้ว่าโลกิจะต้องเจ็บปวดใจมากแค่ไหนก็ตามนะครับ แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยด้วยชื่อเสียงของโลกิที่ไม่ดีนักแน่นอนว่าผู้คนในประเทศก็จะโยนความผิดให้กับเขาอีกครั้งหนึ่งทั้งที่จริงแล้วเขาอาจจะเป็นเพียงผู้เสียสละที่แบกรับความเจ็บปวดไว้คนเดียวในที่สุดนั่นเองนะครับ กลับมาที่แชงส์อีกครั้งหนึ่งนะคราวนี้เขาได้อธิบายรายละเอียดของพลังที่มาพร้อมกับพันธสัญญาแต่ละระดับนะครับ พันธสัญญาทะเลตื้นสำหรับผู้ถือเครื่องหมายในระดับคมดาบเทวะนะหมายถึงบุคคลนั้นไม่สามารถขัดคำสั่งของอิมได้ในขอบเขตที่กำหนดนะอย่างไรก็ตามการควบคุมเนี่ยจะทำได้ดีก็ต่อเมื่ออยู่ในเขตที่อิมควบคุมได้อาจจะเป็นดินแดนศักดิ์สิทธิ์หรือแค่นั้นหรือเปล่ายังไม่แน่ใจนะครับเพราะอิมไม่มียานทิพย์ที่สามารถมองเห็นได้ไกลกว่านั้นนะ อีกทั้งร่างกายของผู้ถือเครื่องหมายเนี่ยไม่มีความสามารถในการฟื้นตัวในการ regenerate อวัยวะกลับมานะครับทำให้แชงส์เนี่ยสามารถกำจัดเครื่องหมายนี้ออกไปจากตัวเองได้เพราะแขนที่เสียไปก็จะไม่งอกใหม่นะครับ ส่วนพันธสัญญาทะเลลึกที่ฮาราวได้รับไปเนี่ยหรือว่าภาคีอัศวินเทพคนอื่นๆนะครับหมายความว่าผู้ถือเครื่องหมายก็ยังไม่สามารถขัดคำสั่งของอิมได้เช่นกันนะแต่ตอนนี้พวกเขาสามารถสื่อสารทางจิตกับอิมและสมาชิกคนอื่นในเครือข่ายได้แล้วก็สามารถทำให้อิมเนี่ยสั่งการจากที่ใดในโลกได้นะครับแล้วก็ยังสามารถ regenerate อวัยวะกลับมาได้อีกด้วยเหมือนที่ซัมเมอร์สามารถทำได้นะครับ นอกจากนี้เนี่ยผู้ที่มีพันธสัญญาเนี้ยอาจจะยังสามารถอัญเชิญวงแหวน Abyss ได้อันนี้ยังเป็นข้อสังเกตนะครับยังไม่มีการยืนยันว่าคมดาบเทวะสามารถใช้วงแหวนนี้ได้หรือไม่นะฮะ เหตุที่พูดเช่นนี้เพราะว่าคิลลิงแฮมเคยพูดไว้นะครับว่าเฉพาะผู้ที่มีเครื่องหมายเท่านั้นที่ใช้ Abyss ได้แต่ก็ไม่แน่ชัดว่าเขาหมายถึงเฉพาะเครื่องหมายระดับเดียวกันหรือเปล่านั่นเองนะครับ นอกจากนี้เนี่ยผู้ที่มีพันธสัญญานี้จะได้พลังเพิ่มขึ้นแล้วก็ยังได้รับความเป็นอมตะด้วยเหมือนที่ฮาราวได้รับไปนั่นเองนะครับแต่ว่าอาจจะไม่รวมถึงความเยาว์วัยตลอดกาลหรือว่าการเป็นอมตะด้านอายุนะเพราะเห็นว่าเหล่าภาคีอัศวินเทพเนี่ยก็ยังแก่ลงได้นะครับอย่างเช่นเซนฟิกาแลนกาลิงนั่นเองนะครับ สุดท้ายแล้วพันธสัญญาห้วงสมุทรนะครับซึ่งเป็นระดับของ5ผู้เฒ่าแชงส์ไม่ได้ให้รายละเอียดตรงๆแต่เราสามารถคาดเดาได้จากสิ่งที่เขากล่าวไว้ก่อนหน้านะครับดูเหมือนว่าพันธสัญญานี้จะมอบความเยาว์วัยชั่วนิรันดร์ให้กับผู้ถือนะเพราะเรา5ผู้เฒ่าทั้งหมดเนี่ยดูเหมือนจะไม่เคยแก่เลยนะครับต่างจากภาคีอัศวินเทพที่ยังคงมีความแก่ลงได้นะฮะแต่ว่าเหมือนตอนที่เซนต์แซสเทิลถูกเรียกพันธสัญญากลับไปก็เลยเสียชีวิตนะเป็นไปได้ว่าส่วนนี้จะทำให้เขาเป็นส่วนที่ทำให้เขามีอายุยืนยาวนั่นเองนะครับตราบใดที่อิมยังอนุญาตนะ อีกสิ่งหนึ่งที่น่าสงสัยก็คือพลังในการแปลงร่างเป็นปีศาจของ5ผู้เฒ่าอาจจะเป็นส่วนหนึ่งของสิทธิ์ในสัญญานี้ด้วยหรือเปล่านะครับเพราะในขณะที่กุนโกะกิลลิงแฮมหรือซัมเมอร์ใช้พลังจากผลปีศาจปกติ ฝ่าย5ผู้เฒ่าเนี่ยกลับถูกเรียกโดยตรงว่าอสูรหรือว่าสิ่งมีชีวิตโดยไม่มีการกล่าวถึงว่ามาจากผลปีศาจใดซึ่งก็ยังไม่มีข้อสรุปแน่ชัดนั่นเองนะครับ จบแล้วนะครับสำหรับบทวิเคราะห์วันพีซตอนที่1168ในส่วนของฮาราวและพันธสัญญาต่างๆนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามคอนเทนต์ของเราไว้รับชมวิเคราะห์วันพีซตอนใหม่กันได้นะครับโปรดติดตามกดไลค์กด Subscribe หรือกด Super Thanks ให้กับช่องของเราด้วยนะครับขอบคุณครับ